ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านสามารถลงทะเบียนใช้สิทธิ์วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาประจำเดือนได้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีการยืนยันตัวตนและใช้สิทธิ์อยู่เนี่ยมีประมาณ สิบสามจุดแปด ล้านคนนะครับในจำนวนนี้ สองล้านสามแสนกว่าคนเนี่ยลงทะเบียนใช้สิทธิ์เงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟแล้วนะครับแต่ว่ายังมีอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้นะครับอาจจะยังไม่ทราบซึ่งท่านสามารถใช้สิทธิ์วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปานะครับยังไปลงทะเบียนได้นะครับโดยหนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับก็คือครัวเรือนของท่านเนี่ยถ้ามีคนใดคนหนึ่งมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถลงทะเบียนใช้สิทธิ์นี้ได้นะครับซึ่งสิทธิพิเศษก็คือจะได้รับวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าเดือนละสามร้อยสิบห้าบาท และวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับหลักเกณฑ์ก็คือเมื่อท่านลงทะเบียนแล้วท่านต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทและใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทในเดือนนั้นๆยกตัวอย่างเช่น สมมุติท่านใช้ไฟไปสามร้อยบาท นะครับก็คือไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทแบบนี้ท่านไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยเขาจะตัดในระบบเลยค่าไฟจะเป็นศูนย์เลยเพราะว่าท่านใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์แต่ถ้าเกิดสมมุติท่านใช้ไฟไปสามร้อยห้าสิบบาทแบบนี้เกินเกณฑ์ท่านก็ต้องชำระค่าไฟเองทั้งหมดตามบิลตามจริง ส่วนค่าน้ำประปาก็เช่นเดียวกันนะครับต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทและก็จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาท อย่างสมมติท่านใช้น้ำไปสามร้อยบาทท่านก็จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทท่านจ่ายค่าน้ำเพียงสองร้อยบาท แต่ถ้าเกิดท่านใช้น้ำสามร้อยห้าสิบบาทแบบนี้เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทท่านก็ต้องจ่ายค่าน้ำเองทั้งหมดตามบิล นะครับนี่คือสิทธิ์ในการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้ที่ใช้สิทธิ์นี้อยู่แล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องผู้ที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์นี้ก็สามารถไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้นะครับในส่วนของค่าไฟฟ้านะครับก็ไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่บ้านของท่าน หรือว่าถ้าจะลงทะเบียนทางระบบออนไลน์นะครับถ้าอยู่กรุงเทพก็เว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวง ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ถ้าอยู่ในพื้นที่กองทัพเรือก็กิจการไฟฟ้ากองทัพเรือก็จะมีเว็บไซต์อยู่นะครับก็ลงทะเบียนได้ ในส่วนของน้ำประปานะครับ ลงทะเบียนที่สำนักงานประปาในพื้นที่บ้านของท่าน และถ้าลงทะเบียนทางระบบออนไลน์ถ้าอยู่กรุงเทพก็เว็บไซต์การประปานครหลวงถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาคนะครับลงทะเบียนแล้วท่านก็ใช้สิทธิ์ในรอบเดือนถัดไป นะครับก็ฝากกันไว้นะครับเป็นสิทธิ์สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศนะครับหนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับครัวเรือนของท่านจะอยู่กันกี่คนก็แล้วแต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถลงทะเบียนใช้สิทธิ์นี้ได้นะครับก็คือค่าไฟได้วงเงินช่วยเหลือเดือนละสามร้อยสิบห้าบาทค่าน้ำได้วงเงินช่วยเหลือเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่งก็ต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ทั้งค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทและค่าน้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับก็ฝากกันไว้เป็นสิทธิ์ของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศนะครับไปลงทะเบียนกันได้ครับ